เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับผมคัดสรรไว้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกันทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็นที่ดินเจ้าของขายเองนะครับผมตัวที่ดินอยู่นครปฐมนะครับ อยู่อำเภอกำแพงแสนนะผมเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะผมมี สอง แปลงนะครับ ราคาแปลงละ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมมีเพื่อนบ้านเริ่มปลูกสร้างกันแล้วนะครับผมติดทางสาธารณะนะครับ ตัวที่ดินหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สี่สิบ เมตรนะครับผมติดทางสาธารณะกว้าง หก เมตรนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำสวนนะครับผมมีร่องน้ำนะครับดินดีน้ำดี อยู่หลังมอเกษตรกำแพงแสนนะครับผมเป็นที่อยู่ในชุมชนนะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ดินก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน